เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปยืมเพื่อนรีวิวกับตัวละครของทั้งเขียวหรือว่าซูเปอร์ทั้งนั่นเองนะเป็นทั้งซูเปอร์ไซย่าร่างนี้แล้วก็แปลงร่างเป็นร่างกล้ามบึกได้นะครับกล้ามบึกร่างนี้นะซึ่งผมมองว่าภาพ art แม่งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ ภาพ art มันดูเหมือนพวกตัวละครแบบตัวละครข้างตู้หรือว่าตัวฟรีอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งนะแต่ว่าไม่ต้องไปลงทุนเปิดอะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าตู้มันเป็นตู้ปกติรอไปได้จากตู้อื่นๆที่มันกลับมาน่าจะดู work กว่าเพราะว่ามันเก่งก็จริงแต่ว่ามันเก่งตอนร่างแปลงนะครับยังมีปัญหาร่างต้นเหมือนกันก็เดี๋ยวเรามาลองดูความสามารถบราบาบาว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับมันเก่งยังไงมันทำอะไรได้บ้างนะครับโดยที่ว่าตัวเพื่อนที่ผมยืมมาจะเป็นตัวละครแค่ระดับของ 55% จะได้เห็นประสิทธิภาพแบบเริ่มต้นแกะกล่องใช้งานใหม่ว่ามันเก่งยังไงเก่งแค่ไหนเพราะแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเราได้ปลดดาวรุ้งอะไรเงี้ยได้ปลดดาวรุ้งได้อัพเส้นทางมันก็ต้องเก่งขึ้นอยู่แล้วแต่ว่ามาลองดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นของมันดีกว่านะครับก็เป็นตัวละครที่มี defense น้อยไม่สมกับกล้ามโตเลยนะครับพวกตัวละครในเกมนี้แบบมันก็แปลกนะพวกตัวละครที่ว่ากล้ามแม่งใหญ่ๆอ่ะส่วนใหญ่แม่งจะบางกันไม่รู้เป็นหาอะไรนะฮะพวกโบลี่เนี่ยตัวดีเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาลองดูความสามารถกันก่อนแล้วกันนะครับผู้นำเนี่ยนำให้กับทีมของ Master Let Evolution นะครับแล้วก็ Android Cell Saga คีบวก3ทุกอย่างบวก 170% นำเพิ่มเติมอีก 30% ให้กับแคทของ Rapid Go แล้วก็ Earth Brave Fighter นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอตัวละครที่อยู่ในแคทลูกทีมของทั้งกล้ามเนี่ยมันมีตัวละครอะไรบ้างไม่รู้ว่ากว้างแค่ไหนนะฮะแต่ว่าน่าจะส่วนใหญ่อะเป็นพวกตัวละครตัวดีจากภาคของเซลซากาคือด้วยความที่ว่าไอตัวทั้งกล้ามเนี่ยครับมันออกแบบมาให้เล่นกับพวกตัวละครในแคท Android Cell Saga ถึงจะสามารถดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่มันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นผู้นำให้กับพวก Android Cell Saga มากกว่าพวกฝ่ายตัวดีอย่างเงี้ยโกฮังภาคเซลโกคูภาคเซลเนี่ยน่าจะได้เป็น buff เพิ่มขึ้นนะเป็นทีมที่แบบว่าได้ buff เพิ่มขึ้นมาจากตัวของทั้งกล้ามนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ท่าไม้ตายของทั้งล่างต้นนะครับ Burning Breaker เป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 30% 1 turn แล้วก็ตี Immense แค่นี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม Passive นะครับมีการตั้งต้นคลิกบวก2 ATK Defense บวก 150% ตั้งต้นได้รับ ATK Defense บวกอีก 100% นะครับแล้วก็ตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งลดโอกาสที่ Great Chance ในการติดเป็นท่าไม้ตายได้แถมมีโอกาสในการติดการ์ดที่ High Chance ด้วยถ้าหากว่ามีตัวละครอีก3ตัวหรือมากกว่าที่อยู่ในแคท Android Cell Saga ในทีมเดียวกันกับตัวละครตัวนี้เนี่ยแหละครับอันนี้คือเงื่อนไข passive บังคับที่ว่าต้องเล่นคู่กับพวกภาค Cell Saga ซึ่งมันเป็น buff สำคัญได้ไง buff ทั้ง ATK Defense เพิ่ม buff ตีเบิ้ล Great Chance buff ติดการ์ด High Chance เนี่ย buff ทุกอย่างแม่งสำคัญมากในร่างต้น เพราะถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นกับคู่กับพวกเนี้ยในร่างต้นน่ะร่างต้นแทบไม่มีอะไรเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าร่างต้นคือบังคับเล่นกับภาคเซลล์มากๆ แต่ว่ายังดีที่ว่ามันไม่ได้บังคับใน turn นะครับ มันบังคับแค่ในทีมดังนั้นขอแค่ว่าคุณจัดทีมมาคุณใส่พวกแบบ โกคูภาคเซลโกฮังภาคเซลมาเพิ่มสัก 3 ตัวเนี่ยมันก็โอเคแหละประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ passive บังคับของมัน แล้วก็ passive ต่อไปก็คือจะมีการบวก ATK Defense หลังยิงอีก 70%นะครับผม เป็นการบวกหลังจากโจมตีท่าไม้ตาย จะเก่งขึ้นหลังจากการโจมตีนั่นเอง แล้วก็ต่อไปความสามารถสุดท้ายของมันก็คือมันจะสามารถโจมตีเข้าสีได้ถ้าเกิดว่าเจอศัตรูที่ชื่อว่าเซลล์นะครับ เซลล์นี่คือเซลล์แบบจากภาค Z เลยอะที่ผมไปดูมาคือเซลล์แม็กจะไม่นับนะ นับแค่เซลล์เฉยๆมั้งเซลล์แม็กเหมือนจะไม่เกี่ยวนะครับผม ถ้าเจอเซลล์เมื่อไหร่คือร่างต้นสามารถตีเข้าสีได้ จากตอนแรกมีแค่เบิ้ลไม้ตายอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบตีเข้าด่านหน่อย แต่ก็บังคับแหละ ถ้าไปเจอด่าน red zone ด่านอื่นที่ไม่ใช่ด่านเซลล์ก็คือตีเข้าสีไม่ได้นะร่างต้นก็คือแบบเฉยๆมากนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวละครตัวเนี้ยซูเปอร์ทังเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ว่าต้องรอแปลงร่างเพื่อเก่งเลยเพราะว่าร่างแปลงมันเก่งมากนะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามเรื่องของ Active ละกันขอไปพูดถึงร่างแปลงก่อน เพราะว่า Active Skill เนี่ยมันมีเงื่อนไขคล้ายๆกัน แล้วก็สามารถใช้ได้พร้อมกันเลย ทั้ง2ร่างร่างต้นร่างแปลงใช้ได้หมดนะครับ มาดูการแปลงร่างของซูเปอร์ทังดีกว่า เงื่อนไขการแปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์ทังเนี่ยมันจะเป็นการแปลงร่างแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้เป็นการกดเพื่อแปลงหรืออะไร ขอแค่เงื่อนไขครบเนี่ย มันจะทำการแปลงร่างให้เองเลย ซึ่งเงื่อนไขก็คือมันจะแปลงร่างใน turn ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่า ทำการโจมตีไปแล้ว 5 ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้ หรือว่าคุณเนี่ยเจอศัตรูที่ชื่อว่าเซลล์แล้วก็เวลาเนี่ยผ่านไป 5 turn อันนี้ก็สามารถแปลงได้เช่นกัน มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบ เจอเซลล์ผ่านไป 5 turn แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งก็คือโจมตีครบ 5 ครั้ง แล้วก็ turn ถัดไปจะแปลงร่างเลย เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของร่างทั้งกาบนะครับ Buster Cannon เป็นการเพิ่ม ATK Defense ตัวเอง 30% 1 turn และก็ตี Immense Damage เหมือนกับร่างต้น แต่ที่มันเพิ่มเข้ามาที่เป็นของดีเลยก็คือมันสามารถตี critical 100%ได้ จากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเป็นเวลา 1 turn นะครับ ก็คือเมื่อมันโจมตีไม้ตายอ่ะยังไงก็ critical แน่ๆนะครับ อันนี้คือเอามาจากพ่อเขานั่นเอง เพราะว่าซูเปอร์เบต้าเนี่ยก็มีความสามารถจากท่าไม้ตายในการตีคี100%เหมือนกัน ไม่ต้องถามว่าเอามาจากใครนะครับ เพราะเป็นร่างกล้าเหมือนกันฝึกด้วยกันก็ต้องมีเอฟเฟกต์ไม้ตายเหมือนกันนั่นเองนะ critical 100%ของดีมากตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับความสามารถ passive ของร่างกล้ามนะครับร่างกล้ามเนี่ยจะมี passive ที่เรียบง่ายแต่ว่าดุดันมากเลย อย่างแรกคือการตั้งต้นคีบวก4 ATK Defense บวก 300%ตั้งต้น แล้วก็ใน3 turn แรกที่มันโผล่มาในร่างนี้นะครับ มันจะได้รับความสามารถในการตีเบิ้ลท่าไม้ตายแน่นอน แล้วก็ติดการ์ด All Attack แน่นอนด้วย ใน3 turn แรกที่เขาแปลงร่างโผล่มา ก็จะเก่งในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่าเก่งนี่คือแบบเก่งแบบเก่งเชี่ยๆนะ เพราะว่า มันการันตีการ์ดแล้วก็เบิ้ลไม้ตายดังนั้นเนี่ยคือ3 turn แรกเนี่ยจุดจบของศัตรูก็ได้กำลังคืบคลานเข้ามาแล้วนั่นเองนะฮะความสามารถต่อไปก็คือจะมีการบวก ATK Defense สูงสุดถึง 200% ซึ่งบวกตามจำนวน HP ที่เรามีนะครับยิ่งเรามีเลือดเยอะเราก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเต็มที่นั่นเองก็จะเก่งตอนเลือดเต็มตอนเปิดมาครั้งแรกแหละนะฮะจะเก่งมาก แล้วก็ความสามารถต่อมาจะมีการบวกหลังยิงเช่นกันเหมือนกับ passive ร่างต้นแต่ว่าบวกหลังยิงจากร่างเนี้ยบวก 100% นะครับส่วนต่อมานะครับความสามารถสุดท้ายนะครับเวลาทั้งก้างตัวเนี้ยโจมตีธาตุไม้ตายใส่ศัตรูอ่ะ การโจมตีของทั้งจะเป็นการติด stun ใส่ศัตรูคนนั้นแน่นอนนอกจากว่าศัตรูมันจะกันสถานะ stun นะครับซึ่งก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเจอด่านที่ว่าไม่กัน stun เนี่ยเวลาทั้งกล้ามตีไม้ตายใส่อ่ะ มันโดน stun แน่นอนจาก passive ตรงนี้นะครับ 100% เลยแต่ว่าจากการ stun รอบเนี้ยของ passive อ่ะมันจะเป็นการ stun แค่ภายใน turn นะครับไม่ได้ stun ข้าม turn หรืออะไรก็พอช่วยได้บ้างบางด่านที่ว่าไม่ได้การสถานะ stun อะไรแบบนี้แต่ก็อย่างว่าแหละส่วนใหญ่มันกันหมดแล้วไงก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่มีเอาไว้มาคอยเสริมแบบเสริมความแข็งแกร่งเฉยๆตรงนี้บางโอกาสก็ว่ากันไปนะครับซึ่งนี่ก็คือความสามารถ passive แล้วก็เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายของร่างกล้ามนะครับถือว่าบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมาก แต่ก็มีข้อเสียนะเพราะว่า3 turn แรกเนี่ยเก่งแต่ว่าหลังจาก3 turn แรกก็คือจะหายไปแล้วนะครับความเก่งที่มีทั้งหมดตรงนี้แล้วก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งอ่อนลงนะครับก็ต้องหาจังหวะเล่นดีๆนิดนึงแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ Active Skill ที่ผมข้ามไปเพราะว่าเนื่องจากว่ามันสามารถกดได้ทั้ง2ร่างนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูย้อนไปดูร่างต้นก่อนละกันสำหรับ Active Skill Active Skill ของร่างต้นนะครับเงื่อนไขการใช้งานก็คือสามารถใช้งานได้ก็ตอนที่คุณมี HP อยู่ที่ 60% หรือมากกว่าแล้วก็เวลาเนี่ยผ่านไป3 turn ถึงสามารถใช้งานได้ ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะครับขอแค่ว่าเราเลี้ยงเลือดให้มันเยอะไว้ก็พอซึ่งเอฟเฟกต์ของการกด Active เนี่ยมันคือการโจมตีนะครับเอฟเฟกต์ของร่างต้นเป็นการสร้าง damage 50% ชั่วคราวแล้วก็สามารถตัด action ศัตรูได้1ครั้งนะครับประมาณนี้ซึ่งก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเอาไว้แบบว่ายกเลิกการโจมตีได้1ฮิตอะไรแบบเนี้ยบางจังหวะคือมันสำคัญมากเรื่องการตัด action นะครับส่วนต่อมานะครับเงื่อนไขการกด Active ของร่างทั้งกล้ามเนี่ยก็จะคล้ายๆกับร่างต้นเลยแต่ว่าก็มีความแตกต่างนิดหน่อยเงื่อนไขมีอยู่2แบบแบบแรกคือคุณมีเลือดที่ 60% หรือมากกว่า ก็คือใช้งานได้เลยนะครับแบบ2ก็คือเจอศัตรูที่ชื่อว่าเซลล์ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันถ้าเจอหน้าเซลล์อะแปลงร่างเป็นทั้งกล้ามเสร็จปุ๊บคุณกด Active ใส่หน้ามันได้เลยหรือว่าคุณแปลงร่างทั้งกล้ามเสร็จคุณเลือดมากกว่า 60% คุณก็สามารถใช้งานได้ทันทีเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยร่างทั้งกล้ามมาเปิดมามันจะแบบมันจะ overpower มาก OP มากเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของพลังดิบที่บวกมาให้3 turn แรกแล้วก็เรื่องของการกด Active ได้ทันทีเลยนะครับแทบจะทันทีนั่นเองนะโดยเอฟเฟกต์ของการกด Active ในร่างกล้ามเนี่ยจะเป็นการสร้าง damage แบบ 100% ชั่วคราวนะครับแล้วก็ทำการ delay การโจมตีของศัตรูได้1 turn ซึ่งจะต่างจากการตัด action นะครับ การ delay การโจมตีก็คือคล้ายๆกับ active ของพวกไปคูฮังฟ้าหรือว่า Android 17-18 สีเขียว Future อ่ะซึ่งมันโคตรดีโคตรมีประโยชน์นะครับ มันคือการยกเลิกการโจมตีของศัตรูตัวนั้นทั้ง turn ไปเลย1 turn ซึ่งโคตรดี โคตรเกรียนโคตรโกงนะครับ แล้วก็ไม่หนำซ้ำเนี่ยทำให้การโจมตีจากการกด Active Skill เนี่ยติด Critical 100%ด้วยเช่นกัน ก็คือทั้งกล้ามอ่ะถ้าไม้ตายทุกท่าของมันอ่ะทั้งจาก Active แล้วก็จากไม้ตายปกติเนี่ยติด cri 100%นะครับ ไม่ต้องไปเผื่ออัพ cri เลยอัพเบิลนำ pure ๆคือจบตรงนี้ ต่อให้ร่างต้นไม่มี critical แต่ว่ายังไงอ่ะเราเล่นตัวเนี้ยเพื่อเอามาเล่นร่างแปลงอยู่แล้ว ก็อัพเบิลนำไปเลยตัวนี้นะครับ จะได้แบบรีดประสิทธิภาพได้เต็มที่ จะได้สามารถตีไม้ตายได้สูงสุดถึง 3 ครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้สำหรับทั้งกล้ามเนาะก็ อย่างที่เห็นบวกพลังเยอะมากในร่างกล้าม แต่ว่าร่างต้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะร่างต้นต้องคอยประคบประหงมนิดนึง เพราะว่าโดนดักหน้าก็ไม่ได้ เล่นกับพวกทีมอื่นก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ต้องเล่นพวกกับเซลซาก้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของดวงโอกาสในการกาดด้วยเช่นกัน เพราะว่าการติดการ์ดไม่ใช่ติดการ์ดถาวรหรือว่าการ์ดแบบการ์ดแน่ๆนะ การ์ดแบบ high chance นะครับ ต้องระวังด้วย ก็เดี๋ยวมาครับ เจอกับด่าน Red Zone Cell ให้มันตรงกับเนื้อเรื่องหน่อย ไม่ใช่อะไร ต้องบอกว่าตรงกับ passive หน่อยในร่างต้นนะฮะ เพราะว่าร่างต้นคือเจอเซลล์ตีเข้าสีได้นะครับ อย่างที่บอกว่าที่ผมอ่าน passive ไปอ่ะ คือตัวเนี้ยเราเล่นเพื่อให้มันแปลงร่าง เพราะร่างต้นมันคือร่างที่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันมีเรื่องระวังต้องเยอะเลย มีเรื่องเสี่ยงดวงด้วยเนี่ย defense ตั้งต้น130,000อันนี้มี support นะ ลิงก์ประมาณนี้นะครับ มี support จากโกฮังเขียวอยู่ เดี๋ยวมี support เพิ่มขึ้น 50%ตอนเริ่มยิงใน turn เนาะโอเคครับ เป็นตัวละครที่ว่าต้องเล่นช่อง2อ่ะ ผมว่าเล่นช่อง1คือต้องดูจังหวะว่าศัตรูมันตีมาใส่ดักหน้าหรือเปล่า หรือว่าถ้ามันไหวก็เล่นได้ ขอแค่ว่ามันอย่าเสี่ยงดีกว่า พยายามให้มันเสี่ยงน้อยสุดนะครับ ถ้าคุณคิดว่ามันแท้งไหวมันโอเคมันก็ได้แหละนะ เพราะยังไงต่อให้เราไปเล่นดักหน้า ถ้ามันติดการ์ดมันก็โอเค แต่ว่าไอ้เรื่องของการการ์ดอ่ะมันเป็นโอกาสในการการ์ดนี่แหละ มันเลยต้องยิ่งระวังนะครับ บางทีมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง 50%ขนาดแบบต่อให้มีเซลซาก้าในทีม 3 ตัวเนี่ย มันก็ยังเป็นโอกาสอยู่ ผมเสียดายมากถ้าเขาเปลี่ยนจากโอกาส high chance เป็นการติดการ์ดแน่ๆร่างต้นจะดีกว่านี้เยอะเลย มันทำให้ร่างต้นสามารถไว้วางใจได้แบบขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ เพราะว่าระหว่างโอกาสในการการ์ดกับการ์ดแน่ๆเนี่ยมันคนละโลกกันเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นแบบว่าคล้ายๆกันก็ตามนะ แต่นั่นแหละคือเราแค่หาคนตัวละครคอยแทงช่องหนึ่งให้นะครับรอให้มันแปลงเป็นร่างทั้งกล้ามก็คือน่าเล่นสบายขึ้นเยอะ เดี๋ยวรอเห็นผลได้เลย damage อยู่ที่5.8 ล้านนะครับ ประมาณนี้ ถือว่าผมว่าก็โอเคนะ เพราะว่าในทีมเซลซาก้าคือมันเป็นตัวละครที่ว่าหาคู่ลิงก์ง่ายนะครับ พวกซูเปอร์ไซย่าที่มันลิงก์ด้วยกันกับทรังก็มีเยอะ โกฮังกับโกคูในภาคเซลอ่ะมันก็ใช่ไง เล่นด้วยกันได้อยู่แล้ว แล้วนี่คือ damage แบบพื้นฐานปกติที่มันสามารถทำได้แน่ๆในร่างต้นนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้จัด rotation อวยหรืออะไร ถือว่าโอเค สำหรับระดับ 55% ที่ไม่ได้อัพลิงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าอัพลิง10 มันจะแรงขึ้นไปหลัก 7 ล้าน 8 ล้านได้ผมเชื่ออยู่ นะก็ถือว่าโอเคนะ damage ของร่างต้นนะครับ ร่างต้นยังยิง 6 ล้าน 7 ล้านได้ร่างแปลงจะขนาดไหนกันเชียวโอเค โกฮังแปลงร่างนะครับ เอาโกฮังฟิวเจมาเล่นด้วยนะครับเพิ่งได้ปลดเส้นทางอยากลองแบบอยากลองความแรงเพิ่ม แต่ว่าเราจำเป็นต้องให้ทั้งได้โจมตีครบ 5 ครั้งเพื่อจะได้ทำการแปลงร่างนั่นเองนะ อันนี้คือเห็นไหมว่าทั้งเนี่ย ได้ทำการกด Active แล้ว เพราะว่าเงื่อนไขมันตรงพอดี เงื่อนไขที่ว่าก็คือเลือดมากกว่า 60% และเวลาผ่านไป 3 turn เนี่ยใช้งานได้เลยนะครับ คือมันใช้งานได้ง่ายมากในช่วงเกมไว ขอแค่ว่าวนกลับมารอบนึงเนี่ยคุณสามารถมีสิทธิ์ในการกด Active แล้ว ซึ่งโคตรดีนะครับ และมันก็เป็นการทำให้ทั้งเนี่ยได้แปลงร่างไวขึ้นด้วย เพราะว่า Active คือการโจมตีไง นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าผมกด Active เสร็จปุ๊บ แล้วโจมตีเพิ่มอีก 2 ครั้งอ่ะ วนกลับมาใหม่ครั้งหน้าเนี่ย ทั้งได้แปลงร่างเป็นร่างกล้ามเลยนะ ซึ่งถือว่าไวมากนะครับ ดังนั้นผมจะขอกด Active เลยละกัน เพื่อเป็นการความแบบเร่งความไวของเรานะครับ มาเรามาลองดู Active Skill ของทั้งกันดีกว่า ในร่างต้นนะฮะ ก็จะคล้ายกับร่างแปลง เปลี่ยนแค่ว่าเปลี่ยน skin เฉยๆนะ
地獄のような未来はもうたくさんだ。
แน่นอนนะครับ พอเป็นตัวละครที่ว่ามีการบวกหลังยิงและมีการกด Active เพื่อทำการโจมตีเนี่ย เราสามารถใช้ประโยชน์จากการกด Active โจมตีเพื่อดู defense หลังยิงของมันได้ ซึ่งอันนี้นะครับหลังจากโจมตีไปแล้ว defense ทั้งอยู่ที่ 200,000 มันก็น้อยอยู่ดีนะ แต่มันยังมีเรื่องของเอฟเฟกต์ไม้ตายจากธาตุไม้ตายอีก 30% ไง บวกครั้งละ 30 30 อ่ะ มันก็ค่อนน่าจะพอแบบ พอขึ้นไปหลักเกือบ 300,000 ได้นะ แต่ว่าถือว่าน้อยนะ คืออันนี้คือหลังยิงแล้วนะ ได้หลังยิง 70% เพิ่มแต่ก็ยังน้อยอยู่ดีเนี่ยแหละอันนี้คือข้อน่ากลัวของร่างต้นนะครับร่างต้นมันแรงนะแต่ว่ายังคงน่ากลัวในเรื่องการป้องกันอยู่เหมือนกัน damage 5 ล้านนะครับอันนี้คือเล่นคู่กับโกฮังไม่ได้มี support เพิ่มประมาณนี้ ติดเบิ้ลโอเคทีนี้คือวนกลับมาใหม่รอบหน้าเนี่ยทั้งของเราจะได้แปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์ทังและ รอดูได้เลยว่าร่างซูเปอร์ทังจะแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับส่วนโกฮังยิง8ล้านนี่โกฮัง EZA ดิของจริงหลังจาก1เส้นทางได้มาก็ดูดีขึ้นอยู่นะ รู้สึกว่าตีแรงขึ้นนะฮะ8 ล้าน 6เรียบร้อยครับปิดฉาก แน่นอนไม่น่ารอดเจ้าเซลล์ ยิงเข้าไปขึ้นเต่ามือเดียวอย่างเท่ ไม่ตาย แม่งไม่คิให้โกหังฟ้าปิด job เอานะครับ และเดี๋ยว turn หน้ามาลองดูกันที่มันกลับมาใหม่ทุกคนว่าทางกล้ามจะเก่งแค่ไหนครับแต่ก่อนอื่นจะไปถึง turn ทั้งกล้ามเนี่ยผมจะตายหรือเปล่าผมไม่รู้แฮะ อาจจะมีสิทธิ์อ้าวเอางี้เลยเหรออ้าว อาจจะมีสิทธิ์แต่กูว่ามีสิทธิ์ไปครึ่งก้าววันนะเนี่ย แม่งเอ้ยโดนดักหน้าไม่ตายครับ turn นี้คือมีคนโดนดักหน้าไม่ได้ทุกคนเลย3คนเนี่ยผมว่าผมไม่น่ารอดแล้วแหละทุกคน <laughs> เอาจริงดีไม่เอาไม่ตายดิขอร้องอย่ายิงนะ กูว่าแล้วมันไม่เคยจะใจดีให้หรอกนะ ตายแล้วลาก่อนว่ะ นั่นแหละครับท่านผู้ชมประมาณนั้นฮะก็เมื่อกี้ตายไปนะครับแล้วมันเป็นตัวละคร 55% ตัวเดียวที่ผมมีเพื่อนได้ไงมันก็จะหาเพิ่มไม่ได้แล้วครับต้องรอรีบันใหม่ โคตรเฟลรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจอ่ะรู้สึกเศร้าใจอ่ะ กูเล่นโง่เองหรือว่ามันดวงไม่ดีหรือยังไงวะไม่เข้าใจชีวิตตัวเองน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าผมไม่ได้มี item ป้องกันอย่างวิสแล้วก็อีคารัสมากกว่า คือมันหมดแล้วนะครับมันหมดตูดของ ID ผมแล้วนะครับผมทำคลิปจนแบบ ใช้เป็นร้อยเป็นพันคลิปจนน่าจะหมดไปแล้วแหละก็เลยเนี่ยต้องหาเวลาฟาร์มจะบอกว่าปากบอกว่าฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มสักทีนะเพราะว่าไปทำอย่างอื่นมากกว่าไงเอาจริงดกคังเนี่ยผมเข้าแค่มาทำคลิปเฉยๆนะ ถามว่าเล่นจริงเล่นอะไรเยอะไหมก็เข้ามาฟาร์มเพชรแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรครับ อันนี้ก็เลย จะบอกว่าเป็นตัวดาวรุ่งเลย <laughs> ข้ามขั้นตอนแบบเห็นได้ชัดจาก 55% เป็นดาวรุ้งและเป็นดาวรุ้งแบบลิงก์10นะครับมันจะกลายว่าตัวเนี้ยครั้งเนี้ยจะเป็นคนละเรื่องกับตัวที่แล้วเลยเพราะว่า damage จะเยอะกว่าเดิมหลายเท่านะครับอย่าง defense ตั้งต้นเนี่ย 200,000 ทั้งที่ว่าตัว 55% นะหลังยิงอ่ะมัน 200,000 เลยแต่ว่าอันเนี้ยดาวรุ้งตั้งต้น 200,000 โอ้โห เนี่ยแหละครับ นี่คือพลังของการเปิดเส้นทางนั่นเองนะครับมันก็จะแบบว่าเว่อร์ๆหน่อยนะใช้เทมป้องกันแป๊บหนึ่ง ดูดูว่ามันจะกาดหรือเปล่านะ ดวงไม่น่าดีอะช่วงเนี้ยโดนอะไรก็แพ้หมดโดนอะไรก็ตายหมดอะโดนยิงไม่ตายอัดหน้าด้วย ถ้าผมไม่ใช้เทมผมน่าจะไม่รอดผมน่าจะไม่รอดถ้ามันไม่กาดอะโอเคยังกาดอยู่อะ <laughs> นะครับ damage ของดาวรุ้งก็เนี่ยประมาณนี้จะเวอร์หน่อยนะครับ ถ้าเป็น 55% ลิงไม่ได้อัพอะมันยิงแค่แบบเท่าไหร่เอง6ล้าน7ล้านใช่ปะอันนี้แม่งเปิดมายิง8ล้านนะครับ แล้วติดเบิ้ลธรรมดารัวๆเลย ซึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่รอบหน้าเนี่ยมันจะได้แปลงร่างแล้วนะครับ จะได้ดูร่างซูเปอร์ทังแบบไวๆไม่ต้องเสียเวลาเพิ่มเพราะว่ามันโผล่มา turn แรกแล้วผมเล่นไปก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดคลิปให้ดู นะคือมันโจมตีครบ5ครั้งแล้วไง กลับมาใหม่รอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวทังได้โชว์ร่าง buff พลังแบบเต็มพิกัดนะครับ ผมเสียดายที่ว่าผมไม่ได้โชว์ร่าง 55% อ่ะถ้าเกิดว่าใครมีมันตีแรงแค่ไหนมาคอมเมนต์บอกกันได้นะเพราะว่านี่จะเป็นพลังแบบปลดดาวรุ้งไง มันจะโคตรเวอร์หน่อยนะครับ มันจะหาจับต้องไม่ค่อยได้ไม่ใช่อะไรที่ผมอยากทำแบบตัว 55% มากกว่าก็คือมันเข้าถึงทุกคนได้มากกว่าไงเพราะว่าจะมีใครแบบได้ทั้งดาวลุงมาตั้งแต่ตู้มาครั้งแรกอ่ะมันก็มีแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองไม่ถึง 10% ไม่ถึง 5% ด้วยซ้ำในผู้เล่นของเกมเนี่ยผมว่านะแบบโผล่มาเอาดาวลุงเลยอ่ะมันก็ต้องยากหน่อยนะฮะใช้ดวงใช้งบประมาณใช้ทุกอย่าง <laughs> นะฮะใช้ความอวยด้วยโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ร่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาสู้กับเซลล์ร่างที่มันทำพิษใส่เราเมื่อกี้ในร่างซูเปอร์ทังกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขอจัดแน่นๆนะขอบอกได้เวลาล้างแค้นมาทุกคนพร้อมยัง ซูเปอร์ทังได้มาแล้วไงเล่า แปลงร่าง บึกบึนแล้วนะฮะทีนี้คือความน่ากลัวของเขาเนี่ย กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว น่ากลัวจริงนะขอบอกดูดิตาแม่งเหลือกเลย เป็นร่างที่น่ากลัวมากเพราะผมไม่ค่อยชอบด้วยผมไม่ค่อยชอบร่างกล้ามใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่ามันเก่งนะร่างเนี้ยขอบอกนะครับมาได้กด active พร้อมกันพ่อลูกเลยทีเดียวนะฮะอย่างที่ได้บอกไปนะครับถ้าเกิดว่าเราแปลงร่างทั้งโผล่มาแล้วเนี่ยแล้วเงื่อนไขมันครบเมื่อไหร่อ่ะเราสามารถกด active ตั้งแต่เริ่มได้ทันที ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า ร่างแปลงเป็นยังไงนะครับเก่งแค่ไหนเดี๋ยวขอเล่นแบบยังไม่กด active ก่อนแล้วกันนะเล่นแบบ หรือว่าควรดีวะเพราะว่าเบต้าหน้าตายนะผมว่าควรกด active ไปแล้วกัน จะได้เห็น defense หลังยิงด้วยนะครับตอนนี้ defense ตั้งต้นของทั้งกล้ามเนี่ย300,000หลังจากกด active จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ
地獄のような未来はもうたくさんだ。
จะเห็นได้ชัดว่ามันเป็นตัวละครที่เหมาะกับด่านเซลเลโซนอย่างโคตรๆเลยนะฮะเพราะว่าไอ้3 phase แรกของเซลล์อ่ะมันก็ไม่ได้การ stun นะแล้วยิง active เข้าไปคือ stun แน่ๆนะครับโจมตีไม่ตายใส่ stun แน่นอน แล้วอันนี้นะครับ defense หลังจากกด active ไปแล้ว 600,000 ซึ่งถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับเพราะว่า 600,000 นี่คือมีการ์ดถาวร3 turn ไม่ใช่ถาวรการ์ด3 turn แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์จากการโจมตีจากท่าไม้ตายครั้งละ 30% เรื่อยๆนะครับคือจะบอกว่า defense เนี่ยมันไม่ได้ตันแค่นี้นะยิ่งโจมตีบ่อยยิ่ง defense เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะมันสามารถจะไปหลัก 700,000 หรือว่า 700,000 up ก็ได้นะครับอยู่ที่ว่ามันตีเบิ้ลไม้ตายกี่ครั้งแค่นั้น damage เฮีย15 ล้าน ดอกแรกเนี่ยนะ ถามจริง ติดเบิ้ลเป็น15 ล้าน6แสน แล้วมันไม่ได้เบิ้ลแบบโอกาสนะมันเบิ้ลไม้ตายแน่ๆนะครับ แล้วมันคี 100% นะฮะอันนี้คือคี 100% แบบจากท่าไม่ตายเลยอะถ้าเป็น red zone ด่านอื่นเนี่ยมันก็คี 100% ดังนั้นผมถึงบอกว่าร่างทั้งก้าวแม่งโกงมาก แต่มันก็ต้องแปลงร่างก่อนนะครับต้องผ่านความยากลำบากจากร่างต้นมาให้ได้ก่อนถ้าคุณผ่านร่างต้นมาได้ร่างแปลงคุณแบบ คุณสบายเลยคุณจะเป็นตัวละคร damage ที่ว่าแบบโคตรแรงนะแต่นี่คือดาวรุ้งย้ำว่านี่คือดาวรุ้งถ้าเป็น 55% ผมมองว่าน่าจะทำประมาณหลัก8ล้าน9ล้านได้นะครับสำหรับดังทางก้าวของมันนะ ยิงแบบยิง8ล้านกว่าดอกแรกติดเบิ้ลเป็น9ล้าน up อะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะครับโดยรวมก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวละครที่เก่งเฉพาะด่านนะครับมันอารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับโกฮังม่วง ECA อ่ะคือมันจะเก่งกับพวก Android เวลาเจอเซลล์อะไรเงี้ยมันจะเก่งแล้วมันเก่งกับเก่งจริงแต่ว่าถ้าไปเล่นด่านอื่นเนี่ย มันต้องแบบต้องเล่นแบบระวังอ่ะมันต้องเล่นระวังนะครับให้มันแปลงเป็นร่างกล้ามให้ได้ก่อนแล้วเป็นร่างกล้ามมันก็เก่งแค่ช่วงเวลา3 turn นะหลังจาก3 turn เนี่ยก็ต้องหาวิธีลงกันเอาเองเอาไงเอากันก็ว่าไปนะครับผม แต่ว่าอย่างเงี้ย มันยังอยู่ใน3 turn อยู่ซึ่งผมมองว่าใน3 turn แรกของมันเนี่ยมันน่า จะมี damage ที่เยอะขนาดนี้มันน่าจะเพียงพอในการจบด่านจบเกมได้ไวก่อนได้นะก่อนที่ว่า passive มันจะหมดลงไป3 turn แรกของมัน เพราะว่าแบบแม่งยิงแรงจริงนะ มันแรงแบบแรงจริงๆอ่ะคุณลองดูใหม่แล้วกัน turn เนี้ย นะครับ defense ตั้งต้น 320,000อ่ะดูดิ 320,000คือแบบไม่ต้องโจมตีไม้ตายก่อนก็ได้อ่ะผมให้ไปแทงช่องหนึ่งได้เลยอ่ะ เพราะผมเชื่อว่า 320,000มีกาดมันก็ยังแทงได้อยู่นะ จัดไปครับโดนเตะธรรมดาไม่เข้านะฮะทางกล้ามเปิดไป16ล้านรอบนี้16ล้านเลยเหรอทำไมมันแรงขึ้นวะมันโดนลด damage จากด่านมาก่อนหรือเปล่าหน้านี้16ล้านติดเบิ้ลเป็น17ล้านนะครับ จากกระดานจะตามมาไหมก็เดี๋ยวลองดูกันเนี่ย แม่ง damage ตกต่อ turn มั้ง 16ล้านแบบตี3รอบอะ แรงปะล่ะ แล้วคี 100% นะ มันคี 100% นะ ไม่ใช่อะไรเลยมันคี 100% นะครับอันนี้คือแบบว้าวถ้าผมมี active ยังเก็บใช้งานอยู่นะ เซลล์ตายได้เลยอะจากตัวแค่ทั้งตัวเดียวอะ ถ้าผมยังเหลือ active ได้กดใช้งานโจมตี1ครั้งอะ เซลล์ตายผมบอกเลยเซลล์ตาย กูก็ตายด้วยเช่นกันโดนเตะตายครับ ซึ่งนี่ก็คือความโหดของ ซูเปอร์เบจิต้า ซูเปอร์ทังนะครับผมโคตรแรง นะดาวรุ้งก็อย่างนี้แหละคือใครชอบทั้งก็คือน่าจะจุใจกันพอสมควรนะครับยิง10ล้าน10ล้าน10ล้านได้สูงสุด3ครั้งแต่ว่าการันตีแน่นอนว่าตี2รอบแน่ๆต่อ turn ในร่างทั้งกล้ามนะครับ ที่ผมชอบตัวนี้ก็คือร่างแปลงมันนี่แหละที่มันมีความสะใจเรื่องการคี 100% damage ตัวเลขมันแรงพลังดิบมันเยอะแล้วมันคี 100% นะครับไม่ต้องมานั่งลุ้นโอกาสเบิ้ลโอกาสที่อะไรคือมันเอาแน่เอานอนได้เลยถึงแม้จะเก่งในช่วงเวลาแรกๆ3 turn สั้นๆแต่เป็น3 turn สั้นๆที่ว่ามีค่ามากนะครับมีค่านะมีค่าพอในการแบบว่ารีบปิดฉากด่านได้ก่อนเลยอะ พวกด่านที่ว่าเลือดเยอะๆอย่างเงี้ยเจอทั้งกล้ามเข้าไปคือแบบเลือดหายเป็นน้ำนะผมบอกให้ผมมองว่ามันมาเพื่อเอาไว้ buff ให้กับพวกทีมเซลซาก้าเวอร์ชันตัวดีอะครับคือดูดีขึ้นเยอะเลยนะคือต่อให้เราจะไม่ได้เจอด่านเซลอะเราไปเจอด่านอื่นเช่น red zone red zone แกมมา one แกมมา two red zone บูลี่ red zone อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันได้แปลงร่างอะด่านไหนก็รับ damage มันไม่ได้หรอกครับเพราะว่า damage มันแรงจริง คือเซลโดนแรงยังไงอ่ะด่านอื่นโดนแรงอย่างนั้นขอแค่อย่างเดียวคือผ่านขั้นตอนการแปลงร่างให้ได้ก่อนแค่นี้คือ อันนี้คือกุญแจสำคัญแค่นี้หลังจากแปลงร่างได้เมื่อไหร่ก็คือละเลงเลือดได้เลยนะครับสำหรับทั้งกล้ามนะครับรุนแรงสะใจมากนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทั้งกล้ามยืมเพื่อนเล่นนะครับใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเคยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอทำ EZA Beta แปลงร่างเหมือนกันเพราะว่ารอมานานแล้วนะโอเคเจอกันใหม่ครับผม